Becky พูดว่าเศร้าอยากเจอพี่จีซู แล้วเบคก็ยกขาขึ้นมาก่ายหน้าผากอะ
โอ้ไม่เนาะ
เบคท่านั้นคือเบค
อ๋อที่ทำอะไรแปลกๆป่ะวันนั้นที่ยกขา
อันนั้นคือเบคเล่นโยคะหรือเบคอยากจะเอาขาขึ้นมาก่ายหน้าผากเพราะเบคกลุ้มใจ
โยคะ เอาจริงไหมไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรอยู่อยู่ดีๆก็อยากยกขา
เนี่ยแปลก
เขาก็มีมีมด้วยนะว่ายกขาขึ้นมาก่ายหน้าผากเพื่อความโชคดีอะไรอย่างเงี้ย
โอเคงั้นต่อไปหนูหนูหนูจะทำแบบนี้ทุกครั้งหนูจะสอบผ่านแล้วก็เอาไว้
เบกกี้
ค่ะ มามีว่าที่วันนั้นหนูยกเท้าแปลกแล้วใช่ไหมมามีมามีต้องได้ยินอันนี้แปลกกว่าอีกตอนสมมติว่าตีสองตีสามรู้สึกว่าเออปวดหลังจังเลยหนูก็จะนั่งทำโยคะเลย ใช่ยกมือขึ้นมาสูงสูงแล้วก็มือ เอนตัวลงแล้วก็เอาขามาพาดกับหัว
แล้วตีสอง
มันปวดตัวรู้สึกว่าถ้าเราได้แบบเอาขามาไว้แบบตรงหัว มันแบบมัน stretch อะแล้วมันรู้สึกว่าเออนอนได้แหละสบาย
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะแบบหนังไทยที่แบบนอนนอนอยู่แล้วลุกขึ้นมาลำอ่ะ
ว่า
ตามบาทหลวงเดี๋ยวนี้
<laughs>